ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีวิวนะครับ ภายในเก๋งของ SK 120 Mark T ครับ ครับผมหลังจากที่ว่าหลายท่านได้สอบถามมาครับว่ารถบางนาทำเสร็จแล้วภายในเป็นยังไงครับ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เริ่มแรกครับ ภายในเก๋งก่อนเลย ครับ ครับ ภายในเก๋งก็จะมีพวกอุปกรณ์แผงต่างๆ ภายในเบาะ ครับ แล้วก็ ฉนวนกันความร้อนต่างๆนะครับ มีพรมปูพื้น กันเศษฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีระบบแอร์ ครับ มีระบบแอร์เห็นไหมครับ เก็บภายหลังครับ พวกแผงอะไรนี้เก็บให้เรียบร้อย แผงหน้าปัด ครับ เห็นไหมครับ แผงหน้าปัด ครับ ใช้ได้หมดทุกระบบ ครับ ไม่ว่าจะเป็น เต่ากระต่าย นี่เต่ากระต่าย ครับ แล้วก็ระบบออโต้ ครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องใช้ได้หมด นะครับ โอเค นะครับนี่ กุญแจ อันนี้เราเร่งเครื่องครึ่งหนึ่งครับ นี่ยังอยู่ในโหมดออโต้อยู่ ครับ ครับ อันนี้เรามาดู ภายนอกครับ ครับ อันนี้คือภายนอก ครับ ภายนอก มันก็เราจะไปดูตรงฝั่ง ทางหม้อน้ำครับ หม้อน้ำก็จะมีกระปุกสับ โทนแล้วก็มีแบตเตอรี่ ใส่ระบบล็อกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็แผง กันหญ้า นะครับ แผงกันหญ้าต่างๆ แล้วก็ระบบแอร์ ระบบแอร์นี่เพื่อความเย็นเราขึ้นบนเลย ครับ เพื่อระบายความร้อน แล้วก็เจาะ ระบบ กันความร้อนให้นะครับ แล้วก็เรามาดู เก็บรายละเอียดให้ทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไฟ ต่างๆนะครับ ลวดลายสติกเกอร์ ครับ อันนี้คือด้านท้ายครับ ด้านท้ายของตัวรถครับ ครับ นะครับ แล้วเรามาดูด้านข้าง นะครับ ด้านข้างก็คือตรวจเช็คให้เรียบร้อย เหมือนเดิมครับลวดลายทำ มาใหม่ ครับ เป็นสีเดิม ระบบปั๊ม นะครับ เป็นซีเรียน สูง ซีเรียน แล้วก็ ระบบปั๊มไม่ได้รื้อนะครับ ที่ว่าเราดูว่าน้ำมันไฮดรอลิกไม่ขึ้นคือเรายกระบบขึ้นนะครับเรายกกระบอกขึ้น ยกบูมขึ้นนี้ไฮดรอลิกจะไม่ขึ้นนะครับ ครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างครับนะครับ ช่วงล่างนี่คือเราทำให้ใหม่ เห็นไหมครับ rim sprocket นี่ก็ยังหนาอยู่เลยอันนี้เป็นของแท้ครับของแท้ โซ่นี่ก็ของแท้ครับ ของแท้ติดรถมาดูเฟรมนะครับ เฟรมนี่สวยมาก ช่วงล่างนี่จัดได้ว่าสวยครับเห็นไหมครับกาดยังไม่สึกเลย แล้วก็ ดู นี่ครับยังอยู่ลึกอยู่เลย เห็นไหมครับ นี่ช่วงล่างสวยครับ แล้วก็ เรามาดูภายนอกครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับก็คือทำให้ใหม่ แล้วเรามาดูปั๊มกับเครื่อง อันนี้ปั๊มให้ นะครับ เครื่องยนต์ครับผม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ เก็บทุกอย่าง นะครับ มีล็อกให้ด้วย นะครับ มีไว้สำหรับล็อกกุญแจ โอเค ครับ ครับ มาดูนะครับ โอเคนะครับถ้าสงสัยติดต่อยังไงได้เลยครับสวัสดีครับ